ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะวิยาค่ะพาวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับที่บ้านบ้านทีวีช่อง
โดยประมาณ ค่ะ
73 หรือ
ค่ะ
117
117 ค่ะ แล้วก็สำหรับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมแบบอื่นนะคะ ก็สามารถรับชมเราสองคนได้เช่นเดียว
ได้
ในเวลาเดียวกันแบบนี้ ก็สามารถปรับจูนดูได้เนาะในเวลานี้นะคะ
ไม่ว่าท่านนะครับที่รับชมรายการนี้แล้วบางทีท่านมีปัญหา
ค่ะ
มีความข้องใจ
ข้องใจอยากรู
มีความอยากรู้เพราะทุกคนเนี่ยไอ้เรื่องเพศเนี่ย
้ ค่ะ
ไม่มีใครรู้หมดหรอกครับ
ค่ะ
แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมอยู่ในวงการนี้มา 50 ปี
มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
บางทีก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเยอะด้วยคุณอาเรื่องแปลก
นี่เรื่องจริงนะ ไม่มัน non-stop หรอกครับคือหมายความว่ามันมีเรื่องแปลกใหม่ขึ้นมาตลอดเวลาเราไม่มีทางที่จะว่าจุดจบ
ๆตราบใดที่ยังมีเพศการมีเพศสัมพันธ์ยังมีอยู่มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแตกระแหงไปเรื่อยๆเลยอา
ก็ดูดิ เวลาในวงเหล้าอ่ะ
ค่ะ
ผู้ชายกินเหล้ากันน่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งน่ะยันตี 5มันยังคุยไม่จบเลย มันมีเรื่องอย่างเงี้ยคุยกันทั้งวันทั้งคืน
อืม ค่ะ
3 วัน 3 คืนก็ไม่จบทั้งที่มีอีกนิดเดียวตรงนั้นน่ะต่างคนต่างมีนิดเดียวแต่มันคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ ล่าสุดหนูเห็นข่าวแบบข่าวของต่างประเทศนะคุณอาเป็นข่าวเกี่ยวกับแบบเขาขโมยของอะค่ะก็คือเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งอะแอบไปขโมยของในร้านร้านหนึ่งค่ะแต่ว่าเขาไปขโมยตุ๊กตายางออกมาค่ะคุณอาเออก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอตุ๊กตายาง
เอ้า
แล้วตัวเป็นแสนนะ
ไอ้นี่กลับดีกว่าเนี่ยแล้วไอ้ที่ไปขโมยกางเกงในเขามันไม่กลับแย่กว่าเลย
โอ้ย
นี่โดยส่วนตัวเนี่ยถ้าชีวิตผมยังมีอยู่นะ
ยอมขนาดนั้นเลย ค่ะ
ถ้าชีวิตผมยังอยู่นะ แล้วก็การต่อสู้อะไรต่างๆนั้น ผมจะเป็นคนแรกที่เปิดร้าน sex shop
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีขโมยกางเกงในแล้วมั้งคุณอาเขามีขายออนไลน์กันแล้วกางเกงในที่ใช้แล้วอ่ะ
อ้าวคนไม่มีตังค์มันก็ไปขโมยดิ ผมมีความคิดนะว่าผมอยากจะเปิด
เออ ค่ะ
sex shop
ถ้ากฎหมายมันผ่านอะนะ
ผมจะเป็นคนแรกกังฟูเนี่ย
เออ อืม
อ้าวนี่ไง
เดี๋ยวหนูไปขายชุดนอนไม่ได้นอนอยู่ข้างๆแล้วกัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะ sex shop เนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์ช่วยอะไรต่างๆนะ อันเนี้ย
มันเป็นตัวช่วยที่ดีแล้วมันลดปัญหา
มัน เป็น โอ้ยสุดยอดเลย
การข่มขืนปัญหาพวกนี้ไปได้เยอะเลยนะ
สุดยอดเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นธรรมชาติของร่างกายอ่ะ
คนมันมีที่ระบายอ่ะอืม
เชื่อไหมว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เอากัน10 คนน่ะ อย่างน้อยต้องมี6 คนน่ะ
ค่ะ
ที่มีอุปกรณ์เทียมเก็บเอาไว้
อื
เพราะมันเป็นการระบายให้กับตัวเอง
ม ค่ะ
ถึงไม่มี เขาก็มีอุปกรณ์ในมือเขาอยู่เขาก็ช่วยเขาได้
อืม โลกสวยด้วยมือเรา
ใช่ไหมล่ะมัน จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติเลย
อืม
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นธรรมชาติเหมือนกับสังคมบ้านเรา
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องการพนันเนี่ย
อืม
มันติดตัวกันทุกคน
ค่ะ
อย่าว่าแต่ลอตเตอรี่เลย
ตีกงตีไก่นะตาม
ทั้งตีไก่
ทุ่งนาเยอะแยะ
แข่งม้าวิ่งงัวปลากัดอะไรต่างๆอะไร
ปลากัด อืมมวย
บัด ทั้งหมดอ่ะ มั
ค่ะ
นสืบทอดกันมา
ค่ะ
เอ้าบอกว่า บางทีก็พูดคุยตลกกันก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้เรื่องการพนันนี่ผมเลิกแล้วเด็ดขาดเลย
อ่ะ ค่ะไม่เชื่อพนันกันไหม
ไม่เชื่อกับพนันกันไหมล่ะเห็นไหมนี่ไง ไอ้จริงๆเนี่ยคือมันเป็นธรรมชาติ
เออ มันติดนิสัยไปแล้วต้องแบบเดิมพันนิดหน่อย
เพียงแต่ว่าเราทำธรรมชาตินั้นให้ถูกต้องไหม
อืม
ใช่ไหมถ้าอย่างไอ้อุปกรณ์เซ็กอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ก็ต้องเสียภาษีถึงจะถูกกฎหมาย
มัน ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายเลยถ้าไม่งั้นก็ไปตลาดก็ได้ไปซื้อมะเขือยงมะเขือยาวแตงกวาอะไรก็เยอะแยะไป
ผักสวนครัวรัวกินได้ไปอีก
ใช่ไหม
ค่ะ
พอผู้หญิง แล้ว มันเป็นเรื่องขำนะเรื่องตลกนะ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ย ไปเลือกมะเขือยาวเนี่ย
ค่ะ
ไม่กล้าเลือกตรงๆหรอกต้องเลือกเอางองอ
ค่ะ อืม
<laughs> ต้องเลือกเอางองอโค้งๆเนี่ย
มันอร่อยแล้วค่ะ
มันอร่อยกว่าเขาบอกอร่อยถ้าตรงๆนี่
<laughs> ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
มันไม่กล้าเลือกอ่ะไม่กล้าเอาอันนี้นี่เรื่องจริงนะนี่เรื่องจริง
อื ม ดีไม่เลือกมะระ
<laughs>
อืม
อุปกรณ์ของเทียมอะไรต่างๆทุกวันนี้เนี่ยมีการจับมีการกุมแต่มันก็ยังมีการแอบขายกันอยู่
เขาไม่จับคนซื้อนะคุณอาเขาจับคนขาย
ก็ใช่ไง
เออถ้าคนซื้อมีถ้าแบบหนูมีพกติดตัวอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าขายอย่างเงี้ยมีปัญหา
ก็ มันก็โอเคแล้วครับ แต่มันก็รู้อยู่ว่าใครขายใครซื้ออะไร
อืมแต่คุณอาทำไมผู้ชายเขาถึงต้องแบบรู้สึกเพื่อนอย่างเพื่อนหนูอย่างเงี้ยเขามีแบบเขามี
มันก็รู้
sex toy อยู่ติดตัว
ไหนๆพูดมาถึงตรงนี้แล้วผม
แต่ ผู้ชายโกรธอ่ะ
ไหนๆพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะ ขอพูดให้ตรงๆอีกทีเลย
ค่ะ
ผมบอกเลยนะครับว่า คุณผู้ชายนะครับคุณผู้ชายนะครับ
ค่ะ
ไวอาก้านะครับ
ค่ะ
อย่าซื้อหาทานเลยครับ
ค่ะ
ผมไม่กลัวมันฟ้องผมไม่ได้
ยิ่งของแท้ยิ่งไม่ควรซื้อใช่ไหมคะ
มันฟ้องผมไม่ได้หรอกมันฟ้องผมไม่ได้ ทุกวันนี้ เราสังเกตไหมครับ
ค่ะ
ตามต่างจังหวัด
ค่ะ
นะครับ ที่มีโรคไหลตาย
ทำไมกรุงเทพไม่มีฮึ
ไหลตาย
ค่ะ
ผีแม่ไม้เอาไป
ค่ะ ผีชุดแดง
อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่เกิดจากผู้ชาย
แล้วผู้ชาย
ตามหมู่บ้านในหมู่บ้านเลย
แพทย์ลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลวเนี่ย
ก็เพราะว่าไปแอบซื้อ ไอ้ไวอาก้ามากินกัน
อืม
แต่โดยที่ความเข้าใจว่าไวอาก้าเนี่ยกินแล้วเพื่อจะ
จะปึงปัง
ปึงปังดึงดัง
มีแรงเซ็ก
ผมจะอธิบายให้ฟังครับ ในความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
ไวอาก้าเนี่ย
มีไว้เพื่อ
มีฤทธิ์นั้นจริงๆแต่เขาไม่ได้ทำให้กับคนเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
เขาทำให้กับพวกฝรั่งเวลาเขาทำไวอาก้าออกมาสร้างไวอาก้ามาเขาเอาพวกฝรั่งตัวใหญ่ๆหัวใจโตๆนะ
เพื่อรักษาอาการอะไรคะอ่า
กินให้มันปึงๆดังดึงดังไงแต่ทีนี้เขาเอาไอ้คนที่รูปร่างพวกฝรั่งตัวใหญ่ๆสูงใหญ่ๆเนี่ยมากินเสร็จแล้วก็ทดลองเสร็จแล้วโอเคใช้ได้เขาขาย
อ๋ อ ค่ะ ยายุโรปใช้กับคนยุโรปสายยุโรป
ใช่ ทีนี้เราคนเอเชียเนี่ยเล็กกับพวกฝรั่งมันเท่าตัวหนึ่งหัวใจเรากำปั้นหนึ่งแต่ของ
ครึ่งหนึ่ง
เราต้องทำสองกำปั้นเนี่ยเท่ากับหัวใจฝรั่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาทดลองกับพวกฝรั่งเขาไม่ได้ทดลองกับพวกคนเอเชียตัวเล็กๆอย่างเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ตามต่างจังหวัดเนี่ย
โอเวอร์โดส
ไอ้เรื่องธรรมชาติเนี่ย มันทำงานตากแดด
ไอ้เหนื่อยเหนื่อยอยู่แล้วเหนื่อยล้าอยู่แล้ว
นะ ขุดดินเหนื่อยอยู่แล้ว ทีนี้พออยากมีอารมณ์ขึ้นมาก็อยากจะทำให้มันดึงดึงดังดัง
ค่ะ ค่ะ
ความรู้ก็มีอยู่แค่นั้น
อยากให้มันได้ดังใจ
แค่นั้น
ข่าวสารข้อมูลก็มีนิดเดียว
ก็ไปแอบซื้อมา
ค่ะ
ถ้าใครแอบซื้อนะซื้
คนนั้นกินไม่เห็นเป็นอะไรเลยเออเรากินก็คงไม่เป็น
อ ถ้า เป็นของเทียม
ของปลอมของผสม
ของปลอม มันก็ไม่เป็นไร
ก็ดีไป
ถ้าไปเจอเอาของจริง
ค่ะ
มันขึ้นมามันกระแทกหัวใจมันบึกบึกบึกขึ้นมา
โอเวอร์โดส
มันรับไม่ได้ไหลตาย
ค่ะ เหมือนกินยาเกินขนาดนี้ใช่ไหมคะ
น็อกหัวใจวายเฉียบพลัน
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าผีแม่ไม้เอาไปมาอะไรมาไม่เคยมีใครผ่าท้องมาดูเลยว่าเขากินอะไรลงไป
อืม อืมเพราะเลือดมันสูบฉีดมันก็ทำให้หัวใจทำงานหนักนี้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกนะครับว่า คนเอเชียบ้านเราเนี่ยไม่ควรกินไวอาก้า
อืม
ไม่ควรกินเลยเพราะมันแรงเกินไป
แล้วถ้าซื้อมาแล้วหักครึ่งอะ ถ้าซื้อมาแล้วหักครึ่งกินอะ
หักครึ่งกินความแรงของมันก็ยังอยู่
อืม
ความแรงของมันก็ยังอยู่
อืม
ถ้า อย่างบ้านเราเนี่ยสมุนไพรมีเยอะแยะไป
ค่ะ
แล้วก็เหมาะสำหรับคนเอเชียโดยตรง
ค่ะ
อันนี้ผมพูดเลยนะครับ
ที่มันเหมาะกับคนบ้านเรามันก็มี
เพราะฉะนั้น อย่าไปลิอ่านกินไอ้พวกไวอาก้าเลยครับ
หนูรู้แล้วว่าทำไม
ตายไม่รู้ตัวครับ
หนูรู้แล้วว่าทำไมต่างจังหวัดเขาถึงแบบมีเรื่องแบบไหลตายเรื่องอะไรแต่ทำไมในกรุงเทพหรือว่าในเมืองไม่มีเพราะว่าการหาข้อมูลความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะ ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าอยู่ตามต่างจังหวัดนี่ทำไร่ทำนาทำไร่ปลูกพืชปลูกผักอะไรพอกลางคืนพอจะมีอารมณ์คืนนี้จะจัดการสักหน่อยหนึ่งก็แอบไปซื้อเอาตามตลาดตามตัวเมือง
มันมากน้อยกว่ากัน เออไม่กล้าไปถามใครด้วยอายเขา อ่า จะเผด็จศึกก็โดนเผด็จเลย
ซื้อเอามาแอบกิน นี่ครับ
อืม
นี่เรื่องจริงนะครับ
อืม
ไม่ได้ใส่ร้ายนะครับ
อืม
หรือว่า ใครก็ได้นะครับถ้าคิดว่าอยากจะเสี่ยงลองกินไวอาก้าดูสิครับ
ก็เนาะรู้ว่ามันเสี่ยงจะไปกินทำไมล่ะ
ลองกินดูสิครับ อ้าวก็
เอาอะไรที่ปลอดภัยกับร่างกายดีกว่า
ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยใครไม่เชื่อเนี่ย ใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองดู
ค่ะ ค่ะ หนูว่ามัน
ถ้าคนที่ใครที่รูปร่างใหญ่ๆรูปร่างใหญ่ๆนะอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง ไม่ตากตำไม่อะไรไม่เหนื่อยหอบอะไร
ค่ะ
อันนั้นพอได้
แล้วที่เขาว่ากันว่ากินหอยนางรมแล้วมันจะทำให้ปึงปังมันจริงหรือเปล่าคะอาหอยนางรมที่แบบที่เขาชอบกินกันผู้ชายกินสดๆอะ
ก็ทำไมไม่เอาไอ้ปู่ย่าตาทวดที่ในรุ่นเก่าๆมาเขากินผักริมรั้วทำไมเขาถึงอ
มีลูกที 11คน12 คน
ยู่ได้ ทำไม คือ ทุกอย่างนะครับ ถ้า มันมีสารจริงแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณกินหอยปุ๊บนี่โอ้โหมันจะบึ้งบ้างบึ้งบ้างอย่างนั้น
ค่ะ มันจะไปช่วย 100% เต็ม อืม
มันไม่ใช่หรอกครับ
มันก็ช่วยแค่แบบนิดๆหน่อยๆประมาณสัก5%อะถ้าสมมติ
ถ้าบอกว่า Double Max อย่างเงี้ย
เอออันนี้
เขา
โฟกัสตรงจุด
โฟกัสมาเขาอะไรมาอย่างนั้นอ่ะ
แต่มันก็ไปทางร่างกายเหมือนกันนะคุณอามันเป็นสมุนไพรคือบำรุงร่างกายด้วย
ใช่ ใช่ก็นี่ไง ก็ผมถึงบอกว่าไงครับบอกว่าเวลาเรารู้อะไรมาหรือใครพู
ต้องหาข้อมูล
ดอะไรมาเนี่ยฟังหูไว้หูครับอย่าเพิ่งไปเชื่อ
ค่ะ หนูได้ยินมาว่าคุณอาแตงโมมีแตงโมแล้วก็มีอะไรนะอีกอย่างหนึ่งใบกระท่อมคุณอาที่เขา เป็นไวอาก้าเหมือนกัน มันก็บำรุงส่วนหนึ่งอะนิดนึง
มันก็นิดนึงไง
อืมช่วยเสริมไปได้หน่อยนึงแต่ต้องกินต่อเนื่อง
ใช่ไหมล่ะ โอ้อย่างนั้น ถ้ากินแตงโมแล้วมันลูกละพันเขาก็กิน
<laughs> ตอนนั้นไงที่น้ำมะพร้าวอะ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันต่อในช่วงหน้าดีกว่าช่วงนี้เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมสูตรผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชง1ซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู3กล่องแถม1กล่องในราคา 1,800 บาท3กล่องแถม1กล่องนะครับตกแล้วกล่องตก400กว่าบาท1กล่องมี10ซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ 0863474847 เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟู
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู
ค่ะ ดำเนินรายการเป็นช่วงที่2แล้ว
เป็นช่วงที่สองของรายการผม
อืม
ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบีย่าค่ะ
ช่วงแรกก็ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับ
สี่ทุ่มเนาะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์มาเจอกับเราทางบ้านบ้านทีวี
คือต้องตอกย้ำอย่างนี้เพราะว่าโดนต่อว่าอยู่เพราะว่าบางคนเปิดมาช่วงที่สองเอ้ยทำไมมาจัดกัน
ค่ะ
15-20 นาทีเท่านั้นเองอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
เอาไปแล้วอะไปแล้วยังไม่จุใจเลยหายไปไหนอะไรเงี้ย
จ้ะ ก็ 4 ทุ่มโดยประมาณครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ
เท่านั้นเองครับ
ค่ะ คุณอาค่ะถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยผู้ชายเนี่ยต้องการมีเซ็กส์หรือว่าแบบสำเร็จความใคร่กี่ครั้งต่อวันจึงถือว่าเป็นคนที่แบบความต้องการทางเพศสูงค่ะอา
ก็เหมือนกับการกินอ่ะ บางคนตะกะมันก็กินได้เยอะ
กินเจอกินจุกกินจิก
ก็กินจุกกินจิกกินได้ตลอดทั้งวัน
อืม
เขามีปัญญากินอ่ะ
อืม
ถ้า
สมมุติโดยเฉลี่ย
ลองเขาอิ่มเขาไม่มีปัญญากินเขาก็หยุดของเขา
คนหนึ่งอยากเท่าไหร่ เฉลี่ย
ไอ้การมีเซ็กเหมือนกันอ่ะ
เช้ากลางวันเย็นนะ
ถ้าเขามีปัญญาเขาก็มีตลอดไปได้อ่ะ
อืมแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเหรอคะอาหนูอยากรู้ว่าผู้หญิงอยากต้องการแบบ
ก็เหมือนกันแต่บางคนผู้หญิงที่เป็นฮิสทีเรียเหมือนกันเห็นไหม
เออหนูอยากรู้ว่าคนที่แบบเขาเป็นฮิสทีเรียอย่างเงี้ยเขา
ใช่ว่า บางคนเนี่ย
ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
ตลอดเวลาเลย
อ๋อ
บางคนตลอดเวลาเลยแต่ว่า ผมเค
เสร็จแล้วเสร็จอีกเสร็จแล้วเสร็จอีกแบบ
ยเจออยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
เคยเจออยู่คนหนึ่ง ในกลุ่มนางแบบนะเมื่อสมัยก่อน
อืมค่ะ
แล้ว เขาก็เป็นคนพูดเองเลย
ค่ะ
หนูมีอารมณ์ตลอดเวลา
ค่ะ
อ้าวเราก็ถามว่าเพราะอะไร
ค่ะ
หนูรู้เหรอบอกรู้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า ปุ่มคริสตัลลิสของเขาอะไอ้ตุ่มของเขาอะ
ค่ะ ค่ะ
มันยื่นผิดปกติออกมา พอมันโดนกางเกงในถูมันก็เกิดอารมณ์ถูมันก็ใส่เกิดอารมณ์
อืม อะไรเสียดสีหน่อยนึง อืม
โดยธรรมดาทั่วไปเนี่ยปุ่มคริสตัลลิสของผู้หญิงเนี่ยมันจะหลบอยู่ข้างใน
ค่ะ อืม
แต่อันนั้นเขาผิดปกติเขายื่นออกมาข้างนอก
ค่ะ
พอโดนกางเกงในเสียดสีเขาก็เลยมีอารมณ์ตลอดเวลา ก็เลยบอกว่าก็เอาไอ้สกอตเทปปิดแล้วดิ
อ๋อ แล้วอย่างนี้คือสามารถแบบผ่าตัดหรือสามารถทำอะไรกับร่างกายได้ไหมคะให้มัน
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อ๋อ
ก็อย่างผู้ชายเหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
อยากจะใหญ่อเมริกาก็ขึ้นไปถึงบนดาวศุกร์ดาวเสาร์แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่าตัดไอ้องคชาตของผู้ชาย
ค่ะ ให้ขนาดใหญ่ขึ้น
ให้ใหญ่ให้ยาวให้เล็กให้อะไรต่างๆผ่าไม่ได้
อุ้ยจะเป็นอย่างนั้นคนก็มียาวสัก2 เมตรอะค่ะอาช่วงนี้โควิดต้องห่างกันเมตรครึ่ง
<laughs> ก็ใส่ละ2 เมตรเลย
เออใส่สัก2 เมตร
มันจะได้ห่างได้
อืม
ก็ดีไง
ถ้าเป็นอย่างนั้นผ่าตัดได้จริงๆหนูว่าแบบวันๆคนแบบคงแบกอย่างเดียวเดินอ่ะ
อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ ว่ามีอะไรที่ทำให้มันใหญ่ทำให้มันยาวทำให้มันอะไรต่างๆอย่าไปเชื่อ
อืม ค่ะที่
มีแต่ว่าทำให้มันมีพลังมีความแข็งแกร่งมีความมีเรี่ยวมีแรงอะไรต่างๆอะไรเท่านั้นเอง
ทำยังไงให้เวลามีอะไรกันแล้วผู้หญิงถึงจุดสุดยอดได้แค่นั้นก็พอแล้วคุณอาจริงๆแล้วหนูว่า
ถ้ามันมีอะไรที่จะขนาดนั้นได้นะ
ค่ะเท่าไหร่ก็ยอม
พ วกที่เล่นกล้าม เขาจะโง่หรือไปยกลูกเหล็กกระจึกกักจึกกัก
ก็เอาตรงนั้นยกดิบำรุง
เอา ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ
มันไอ้นี่เราต้องใช้ความเป็นจริงใช้ความเป็นจริงในการที่เราจะพูดตรงนี้ออกมา
อืม อืม แต่ว่าแบบหนูว่าเขาเอามาแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ผู้ชายอะเอามาวัดความเป็นชายกันมากกว่าแบบเอามาเทียบกันของใครใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ต้องเข้าใจ จริงๆแล้วนะผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายชอบเอามาอวดกัน
หลงผิดคิดผิด คิดว่า
มันแสดงถึงความเป็นชายชาตรี
ขนา ดตัวเองอะถ้าใหญ่แล้วเพศหญิงจะชอบ
อ่า
จริงๆแล้วไม่ใช่เลย
อืม
ไม่ใช่เลย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ถ้ายาวใหญ่ไร้ลีลาไม่มีประโยชน์นะคุณผู้ชม
อาจจะเทียบไปฟัง
ค่ะ
หัวเด็ก
หัวเด็ก
ใหญ่แค่ไหน ยังคลอดออกมาได้แล้วผู้ชายจะเอาขนาดใหญ่แค่ไหน
อ่า เออ
ถึงจะ
ถ้าใหญ่ขนาดนั้นผู้ชายจะเดินยังไงคะ
ใช่นั่นแล้ว นะแล้ว
ค่ะ
ผู้หญิงเหมือนกัน
ค่ะ
ที่เวลาเกิดอารมณ์
อืม
อยู่คนเดียว
โลกสวยด้วยมือเรา
แล้ว ช่วยตัวเองโลกสวยด้วยมือเรา
ค่ะ
ยังไงผู้ชายเล็กขนาดไหนก็ยังใหญ่กว่านิ้วของ
เออนิ้วผู้หญิงเล็กจะตายเรียวจะตาย
คุณเธอ อันนี้ มันอยู่ที่ลีลาลูกเล่นอะไรต่างๆอะไร
อืมหุยถ้ามี
ใช่ไหม
ใหญ่กว่านิ้วผู้หญิงขนาดนั้นแล้วทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดไม่ได้ก็พิจารณาตัวเองด้วยเอา
ก็นี่ไงก็นี่ไง ทีนี้ถ้าเรารู้จักไหมล่ะ
อืม
อย่าง ไอ้ผู้หญิงเนี่ยจุดเสียวของผู้หญิงเนี่ยอยู่ตรงไหน
รู้จักสังเกตหรือเปล่า
แต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
มันมีจุดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ค่ะ
บางคนซอกหู
เหมือนคนชอบบางคนก็ชอบไม่เหมือนกัน
บางคนหน้าผากบางคนคางบางคน แล้วแต่หน้าอกบ้างอะไรต่างๆอะไรบางทีปลายเท้าหัวเล็บเท้าอะไรมันแล้วแต่
อ๋อ
เพียงแต่เราคำเจอไม่เท่านั้นเอง
คุณอาเหมือนผู้ชายบางทีหนูสงสัยว่าทำไมแบบผู้ชายเขาถึงชอบแบบสังเกตอะไรแปลกๆในตัวผู้หญิงคะไม่ว่าจะเป็นซอกหูมั่งจักรเนขอดูจักรแล้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่แหละ
บางคนก็
นี่แหละ
ดูก้นดูขาดูเล็บดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ผู้ชายเนี่ยนะ
เฮ้ยทำไมเห็นแล้วมันมีอารมณ์อะ
ผู้ชายเนี่ยเอามา
เห็นจักรแล้แล้วมีอารมณ์
10 คนนะ
ค่ะ
ดูส่วนที่ชอบ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะบางคนชอบมองหน้าอกบางคนชอบมองตรงเป้า
อืม ถ้าเป็น standard ก็เป็นหน้าอกกับก้น
บางคนชอบมองก้นบางคนก็ชอบมองน่อง
อืม
บางคนก็ชอบมองคอบางคนก็ชอบมองหน้าผากเห็นไหมมันไม่เหมือนกันมันแล้วแต่ความชอบมันแล้วแต่ความชอบของตัวบุคคลเพราะฉะนั้นจะไปเทียบว่า
อืม นิ้ว นิ้วเท้าอะไรอย่างเงี้ย อืม
บางคนบอกว่าชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่บางคนเขาไม่ชอบอ่ะ
ค่ะ
มันใหญ่เกินไปไม่เอาเขาเอาพอดีพือดีดีกว่าเอาทำไมอ่ะมันทำไมต้องมาเถียงกันล่ะ
อ ม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องเซ็กนี่มันไม่มีอะไรเป็นตัวกำหนดครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรนะ
ไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานว่าชี้ชัดว่าไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตายตัว
แล้วก็มองว่าเนี่ยถ้ามองตรงนี้แสดงว่าตรงอวัยวะเพศน่ะขนาดเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบใครเป็นคนคิดเนี่ย
ก็นี่ไง
ใครเป็นคนสังเกตคนแรก
ก็มีเรื่องเล่าไง
คะ
หมอสูอ่ะหมอสูอ่ะนะ
ค่ะ
เขาคุยกับพยาบาล
ค่ะ
เขาบอกว่าพวกพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นหมอสูมาเนี่ยตั้งนาน
ค่ะ
หลายสิบปีเนี่ย ผม รู้ดีหมดเลย
ค่ะ
ว่า
อวัยวะเพศเป็นยังไง
ใครเนี่ย อวัยวะเพศเนี่ย ใหญ่เล็กแค่ไหน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
พยาบาล 4-5 คนอีกคนหนึ่งก็ถามว่าหมอรู้ได้ไง
ค่ะ
รู้ดิ รู้เวลาที่ปากพูดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าปากพูดกว้างตรงนั้นก็กว้าง
ค่ะ
ปากพูดเล็กตรงนั้นก็เล็ก พยาบาลเขาหันมาเขาบอกจริงๆดูครับหมอ
ทำไมอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วคะหมอ
ทำปากจูจริงๆดูครับหมอ
อืม
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะทำไมปากกว้างปากเล็กเกี่ยวด้วยเหรอ
จริงๆแล้วผมบอกเลยนะครับไอ้ความใหญ่ใหญ่ยาวเรื่องอะไร
บางคนบอกดูหน้าผาก
ไม่ได้สำคัญสำหรับผู้หญิงเลย
อืม
นะครับมันอยู่ที่ลีลา จังหวะ ท่าทาง และการรู้จักในการที่จะใช้แท็กติกต่างๆเข้าร่วม
และ แล้วถ้าสำหรับผู้ชายเนี่ยคะคุณอาอวัยวะเพศของผู้หญิงจะใหญ่จะเล็กเนี่ยมันมีผลไหมคะ
ก็อยู่ที่ท่าไงอยู่ที่ท่าเนี่ย
อ๋อ
ก็ถ้า
บางคนบอกอุ้ยชอบแบบโหนกใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่จัดท่าให้รีบหน่อยจัดท่าให้หนีบหน่อยอะไร
อ๋อ
มันอยู่ที่ตรงนั้น
อืม
ไม่ ใช่ว่า ตัวเองช่องเพศกว้างแล้วอยากไปทางอ้าซะจนเต็มที่
จิ๋มตด <laughs> อืม
โอ้ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องรู้จักเลี่ยงรู้จักหลบรู้จักท่วงทำนองท่วงท่าอะไรพวกนี้
อืม
มันอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ค่ะ
ทั้งฝ่ายชายถ้ารู้เราก็จัดท่าจัดทางซะ
อื
ใช่ไหม
ม
ผู้หญิงถ้ารู้ก็พยายามหนีบพยายามที่จะหลบเลี่ยงพยายามที่จะใช้
ค่ะ
มันแค่นี้เอง
อืม
มันไม่มีทางหรอกที่ว่าผู้ชายใหญ่ขนาดนี้แล้วผู้หญิงชอบ ถ้า เอาขนาดใหญ่ขนาดนั้น แล้วถ้าไปเจอเอาผู้หญิงที่ยังไม่เคยผ่านการมีลูกมาเลยอ่ะ
โอ้เจ็บ
อ้าวใช่ไหมล่ะ
อื มค่ะ
ใช่ไหมล่ะไอ้นั้นมันต้องไปเผื่อเอาผู้หญิงที่มีประสบการณ์แล้วผ่านการมีลูกมีเต้ามาแล้วถ้า
ค่ะ
ขนาดนั้นแล้วก็โอเค
อืม
เพราะฉะนั้นมันการใช้ มัน
ขนาดนี้มันอยู่ที่ต้นทุนแต่ละคนมากกว่าเนาะว่ากรรมพันธุ์น้อยมากแค่ไหนแต่ว่าเรื่องประสบการณ์ที่จะเป็นลีลาแท็กติกที่จะทำให้ผู้หญิงติดใจหรือว่าถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะมากกว่า
ใช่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  ความแข็งแกร่ง
อ๋อ
ความมีพลัง
อืม
แล้วก็การอึดการทนการสู้การอะไรต่างๆไอ้ตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ
ใช่แล้ว เด็ก ใช่ขนาดนี้ มัน ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ประเด็นหลัก
มันไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดครับอย่าเข้าใจผิด
เออ ใช่
ทีนี้ผมก็เรียนบอกเลยครับ คุณผู้ชายนะครับถ้าเริ่มที่จะรู้สึกตัวเองว่า พลัง
ต้องบำรุงแล้ว
อารมณ์ สมรรถภาพ
ค่ะ
การแข็งแกร่งความอะไรต่างๆมันถดถอยน้อยลงไป
ฉันต้องบำรุงแล้ว ต้องการการบำรุงเพราะไม่ได้บำรุงเลย
เราต้องรู้จักเสริมรู้จักเติมขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าไม่รู้จักเสริมไม่รู้จักเติมปล่อยมันไปเรื่อยๆมันก็จะหย่อน
มันก็จะถดถอยไปเรื่อยๆ
ย้อยถอยลงไปเรื่อยๆถ้า
ค่ะ
ท่านใดเจอปัญหานี้
ค่ะ
ผมกังฟูแนะนำครับดับเบิลแม็กพัทที่น้องบีย่าถืออยู่นี่เป็นแคปซูลสมุนไพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีฮาลาด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็
ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ด้วย
ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้เพราะเป็นสมุนไพรไม่มีผงวิทยาศาสตร์เจือปน
ค่ะ
แล้วดับเบิลแม็กพัทตัวนี้เป็นตัวที่จะลงไปเนี่ยไปจัดการดูแล ต่อมลูกหมาก
ค่ะช่วยปัญหาตรงนั้นด้วย
แล้วก็เจาะจงเอาตรงนั้นโดยเฉพาะเลยดูแลตรงนั้นเลย
อืม ค่ะ
นะทำให้แข็งแกร่งแข็งแรงมีสมรรถภาพขึ้น
ค่ะ
แคปซูลเดียวท่านจะรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาทันทีเลย
รู้สึกได้ถึงความแตกต่างว่าเป็นหนุ่มกระชุ่มกระชวยขึ้นเลยค่ะ
กล้ายืนยันเลยครับ ครับกล้ายืนยันเลย แม้แต่ตัวผมเองผมก็ยังทานอยู่ทุกคืนอยู่เนี่ยคืนละ1 แคปซูล
ค่ะ ใช้เองรีวิวเอง
แล้วก็มีพลังมีความแข็งแกร่ง
อ่า
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะ1กระปุกใหญ่แบบนี้มี60แคปซูลนะคะทานได้2เดือนเลยทีเดียวนะคะแถมมากับตัวนี้ค่ะเป็นแบบพกพานะคะใน1แพ็คเนี่ยจะมี4แคปซูลอันนี้เราให้2แพ็คเลยนะคะเวลาออกนอกสถานที่จะได้พกสะดวกเนาะแล้วก็ยังจะมีเป็นสูตรน้ำค่ะ DBMP สำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะให้ไปอีก4หลอดเลยนะคะให้หมดนี่เลยแล้วมีของแถมอีก
ยังมีน้ำหอมยังมีครีมนวดยังมีกาแฟแต่ตรงนั้นไม่สำคัญเท่ากับว่า
ถามคุณอาได้หลังไมค์ อ่า
หัวใจของมันคือดับเบิลแม็กแคปซูล60 แคปซูลตัวนี้ที่จะช่วยทำให้ท่านเนี่ย
กระปุกแคปซูล จุกๆไปเลย
มีพลังขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่อ่อนแอไอ้ที่แย่แล้วเนี่ยรับรองได้ทันทีเลย
มันจะเป็น2เดือนแห่งสวรรค์เลยนะคุณอา
ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับฉลองครบรอบ10
ค่ะ
ปีของดับเบิลแม็ก ชุดนี้
ค่ะ
2,200 บาทเท่านั้น
สนใจสอบถามคุณอาได้ของแถมคุ้มมากบอกเลย
เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลย 0863474847 เบอร์นี้โทรได้ตลอดเวลาคืนนี้ก็โทรได้ครับ
ค่ะแล้วคุณผู้ชมบางคนนะคะบอกว่ายังไม่เคยลองเลย60แคปซูลเยอะไปไหมขอเป็นแบบเล็กๆทดลองก่อนได้ไหมก็แบบเล็กก็มี
ได้ อันนี้ก็เป็น30 แคปซูล
30 แคปซูล
1,200 บาท
ทานได้1เดือนเนาะก็ลองก่อนได้ของแถมก็
ครับ จะใช้อย่าง 60 ก็ได้30 ก็ได้แต่แนะนำแล้วครับใช้60ได้ 2เดือนเลย
ถามคุณอาหลังไมค์ ของแถมคุ้มมาก แล้วก็นี่เลยนะคะ Double Max สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีค่ะที่จะช่วยให้คุณผู้หญิงนะคะเขาเรียกว่าเครื่องร้อนทันคุณผู้ชายค่ะวิ่งเข้าเส้นชัยไปพร้อมกันเลยเปลี่ยนจากแมวน้อยเป็นเสือสาว
Double Max Plus สูตรน้ำนี่เจาะจงมาสำหรับให้คุณสุภาพสตรีเพื่อจะได้ช่วยในการที่จะเร่งเร้าปลุกเร้าให้
ค่ะ ผู้ชายก็ใช้ได้
มีความพร้อมเนี่ย
ค่ะเพิ่มอารมณ์เพิ่มความรู้สึก
ได้เสมอกับทางเพศชายโดยตรงเลย
ค่ะแล้วก็วอร์มเครื่องรอ ค่ะ
ก่อนมีกิจกรรม1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงกินพร้อมกันกับคุณผู้ชายเลยแคปซูล
ก่อน1ชั่วโมงเท่านั้นเองครับแล้วก็จะทำให้มีความเร่าร้อนมีอะไรขึ้นมา
ตบมือดังเลยทีนี้ ค่ะ
นะครับมันก็เป็นการปลุกเร้าให้นั่นขึ้นมา
ค่ะ
เซตนี้นะครับช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ โปรโมชั่น12หลอดราคา 1,000 บาทค่ะ12หลอด 1,000 บาทใช้ได้12ครั้งแน่
หักหัวขวดแล้วก็ดื่มหรือไม่ก็เทผสมน้ำกาแฟร้อนกาแฟเย็นหรือน้ำเปล่าอะไรก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ดื่ม ค่ะเป็นสมุนไพรเช่นเดียวกัน
รับรองเลยนะครับว่า จะช่วยให้ท่าน
ตบมือดังเลยคืนนั้น
ฟื้นฟู สุขภาพสมรรถภาพโดยตรงแล้วครับ
ค่ะก็สอบถามผลิตภัณฑ์ทุกๆสินค้าทุกตัวเลยเนาะสำหรับกับคุณอาได้ในเบอร์โทรที่ให้มานี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับตอนนี้ฝนฟ้าก็ตกน้ำก็ท่วมอะไรก็โควิดยังอยู่นะ
เป็นกำลังใจให้เนาะ
โควิดก็ยังอยู่กับเรานะครับดูแลกาดอย่าตกแล้วกันครับ
ค่ะ
เราก็จะได้พบกันทุกคืนทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์คืนนี้นอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะบิยานะคะวันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะแล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะเป็นกาแฟสมุนไพรนะผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะก็คือตัวนี้จะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพแล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากแล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะเพราะว่า ผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะแน่นอนแหละว่าพอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะก็นี่เลยตัวนี้นะคะตอบโจทย์นะคะใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลยการันตีนะคะด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะเป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้10ซองนะคะ1กล่องราคา600บาทนะคะ1กล่อง600บาทแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็น3กล่องแถม1กล่องนะคะเบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะที่เบอร์
6 347 4847 นะคะ คุณอากังฟูไทยเพย์บอยก็ใครที่อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์ คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะ ให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงนะคะเพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลย กาแฟกังฟู